สวัสดีค่ะเอ Surapa Channel ค่ะวันนี้เอจะพาทุกท่านมาชมสวนหลังบ้านนะคะ เป็นสวนของบ้านพักที่เอได้พักอาศัยอยู่นะคะ ต้องบอกว่าเอบ่ได้อยู่เพียงแค่สี่มื้อนะคะแทบบ่น่าเชื่อว่าบักเขือบักแตงของเอนะคะได้ใหญ่เจริญเติบโต แบบบ่น่าเชื่อค่ะ เขามาชมเมืองไกลๆนำกันนะคะนี่ค่ะภูมิใจนำเสนอแฮงค่ะ นี่ มะเขือนะคะ เป็นมะเขือบ้านๆนะคะ อันนี้ย่าย่าเอาหน่วยให้มาปลูกนะคะ เอก็เลย มาปลูกอ่ะ มาเบิ่งทางนี้ค่ะ มันบ่แม่นแต่ซ้ำนี่นะคะ ที่อยากให้พี่น้องเบิ่งก็คือว่า มันอึ้งแฮงค่ะ ตอนที่ไป ตอนที่เอเมื่อบ้านนะคะมะเขือนั้นมีหน่วยขนาดอยู่ซ้ำนี่ค่ะ ให้เบิ่งนะคะภูมิใจนำเสนอแฮงค่ะ พี่น้องนะคะ เพราะว่า ปลูกไว้ มันบ่แม่นปลูกถิ่มๆเนี่ยค่ะ ปลูกเอาจริงเอาจังนี่ล่ะค่ะ ปลูกแบบบ่ได้ ใส่ปุ๋ยเคมี แต่ว่าใส่ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ใส่ห้ำจากเครื่องสีข้าวนะคะ อ่าประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังใจจดใจจ่อหรือมองหาเครื่องสีข้าวนะคะ ในช่วงนี้บอกเลยว่า ร้านบ่คันเปิดค่ะ ไทยท๊อปสิเปิดวันที่ห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สินค้าที่จะมีในโกดังตอนนี้ก็มีหนึ่งมี เครื่องสีข้าวรุ่นท็อปฟังก์ชันราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ และกันในกลางเดือนนี้จะเปิดตัวรุ่นมินิท็อปนะคะ ทุกอย่างคือจังรุ่นท็อปฟังก์ชันหมดเลย แต่ว่าสิบ่มีหัวโม่บดนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท และมีการพัฒนารุ่นของรุ่น เจ็ด ฟังก์ชันนะคะ เจ็ด ฟังก์ชันนี้สิเปลี่ยนจาก เจ็ด ฟังก์ชันธรรมดาให้ไปเป็น เจ็ด ฟังก์ชัน plus นะคะราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะ ค่ะลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสั่งจองได้เลยค่ะนะคะ ตอนนี้เอก็รับออเดอร์ไว้ก่อนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ฟ้าวนะคะ สามารถโทรมาจองกับเอได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า สาม สอง เก้า หก และมารับเองที่หน้าร้านนะคะ ในรุ่นของรุ่นท็อปฟังก์ชันลดให้ หนึ่งพัน บาท เจ็ด ฟังก์ชัน plus ลดให้ หนึ่งพัน บาท และก็รุ่นมินิท็อปราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ลดให้ เก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องสีข้าวค่ะ แต่ละมื้อนี้ปัจจัยหลักนะคะเรื่องหลักเนี่ยเอสิพามาเบิงบักเขือนะคะ เป็นเม็ดบักเขือที่ได้มาจากงานะคะ เอามาปลูกหน่วย ภูมิใจนำเสนอแฮงค่ะ เป็นมะเขือบักเขือตลาดนี่แหละค่ะนะคะ แต่ว่าเราปลูกกินเองเด้อค่ะ พี่น้องมันบ่แม่นบักเขือที่ผ่านการ ใส่สารเคมีมานะคะ นี่ มันต้นต้นบ่ทันใหญ่เด้อค่ะ พี่น้องแต่ว่าสามารถออกดอกได้ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ นี่เลยนะคะ ให้ชมไปนำกัน นี่โซนนี้กำลังออกดอกค่ะต้นเดียวได้ค่ะพี่น้องนี่นะคะ แต่ว่านี่ก็บ่แม่นเพียงสิ่งเดียวที่เออยากให้เบิ่งนะคะนี่ค่ะเอก็เลยเอาในนะคะนี่คือส่วนที่ ในโลนลงไปนะคะ ก็มาขยายพันธุ์ออกไป ที่อยากให้เบิ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากบักเขือนะคะพืชผลก็ย่อมเจริญเติบโตตามกาลเวลานะคะคือจังคนเฮานี่แหละนะคะก็ใหญ่ไปมือๆนะคะปีใหม่แล้วก็ ให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขหลายๆนะคะในปีการต้อนรับปีกระต่ายนะคะ นี่ค่ะบัก แตงกำลังออกหน่วยค่ะ แต่เอ๊ะเก็บไปกินแล้วค่ะสามหน่วยนะคะก่อนที่จะเมื่อบานเก็บไปกินแล้วนะคะเพราะว่าโซนที่ปลูกไว้โตที่ จะเป็นปัญหาเลยก็คือว่ามีกานะคะแต่ว่ากาก็บ่กินบักแตงบ่กินผักดอกค่ะ นี่ค่ะพี่น้องว้าวบ่น่าเชื่อว่าเจ้าของสิปลูกบักแตงในหน่วยใหญ่ขนาดนี้ค่ะ มาเบิ่งเด้อค่ะนี่ถือว่าเป็นหน่วยที่สมบูรณ์แห้งค่ะ สำหรับตัวเองนะ นะคะปลูกไว้ที่แรกก็ รอดพ้นจากปากกานะคะ นี่เป็นบักแตงพันธุ์บานๆนะคะพี่น้องที่เอซื้อ ตอนแรกก็ไปซื้อกับชาวบ้านแหละซื้อหน่วยมันมากินนะคะก็เลยตัดสินใจ ขอซื้อในมันนะคะ มาปลูกเองเลยมันเป็นจังไดคือมากินบักแตงน้ำบานแท้นะคะ นี่ค่ะหน่วยใหญ่แห้ง ภูมิใจแห้งค่ะพี่น้องนะคะมันบ่แม่นแต่ซ้ำนั่นเนี่ยค่ะนี่ค่ะผัก ต่างๆได้ออกดอกผักกระจ่อนนะคะออกดอกเรียบร้อยนะคะ นี่บักเขือเทศบักเขือส้มบ้านเฮานะคะ กำลังมี ช่อมดอกขึ้นมานะคะ ทั้งหน้าบ้านก็ออกเป็นหน่วยเรียบร้อยค่ะ ไปส้มฟังนั่นค่ะ เบิดสุสิ่งสุอย่างค่ะปลูกไว้ยามแลงมาเฮาผ่อนคลายจากการทำงานนะคะเลิกงานมา ก็บ่ได้มีหยังหลายค่ะพี่น้องนะคะ เนื่องจากว่าบริเวณนี้มันบ่ค่อยมีแสงนะคะต้นไม้ใหญ่บดบังนะคะนี่นี่ก็คือห่มใหม่นะคะ นี่คือห่มใหม่เลยแต่ว่าเอ๊ก็พยายาม เอาชนะสิ่งแวดล้อมนะคะโดยการปลูกพืชในบริเวณที่มีแสงน้อยนะคะสิใส่คำว่าบ่มีแสงเลยก็บ่ได้ก็มีแสงน้อยนะคะโซนนั่งนี่ก็เลยหน่วยบ่ค่อยงามปานใดดอกค่ะพี่น้องแต่ว่าก็พอได้ตำได้แจ่วอยู่ค่ะนะคะ นี่กำลังหน่วยค่ะ นี่ นี่นะคะ นี่ ตึงติละค่ะกะสิขอดขอดแน่ด้วยค่ะนี่ นี่ กับมีหลายต้นทุกต้นพร้อมที่จะเป็นหน่วยให้คนกินล่ะค่ะ นี่ ว่าภูมิใจแห้งค่ะพี่น้องว่าแม่นสิบ่ได้กินค่ะก็สิบอกว่าตัวเองภูมิใจนะคะ อืม ก็เฮ็ดไปไว้นะคะ ปลูกไว้ซั่นล่ะค่ะนะคะต้นหนึ่งนี่ก็บ่แม่นว่า สิมีแค่หน่วยเดียวนะคะก็มีหลายหน่วยมีทั้งหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ นะคะ นี่ กำลังออกหน่วยก็มีค่ะกลับมาตะบานฟ้าวมาหดบักแตงค่ะ ย่านบักแตงตายเหี่ยวเบิดค่ะพี่น้อง นี่ในโซนในในต้นนี่นะคะ นี่แหละค่ะคือต้นที่เอ๊อยากได้มากที่สุดก็คือหน่วยที่มันเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แต่ปรากฏว่า มีอยู่เพียงต้นเดียวค่ะก็เลยสิพยายามเพี้ยนเอาให้มันได้นะคะเพราะว่าบักแตงตัวนี้เป็นบักแตงบ้านที่มีกลิ่นหอมค่ะพี่น้อง กลิ่นสิหอมแห้งนะคะบางหันชาวบ้านเข้ามาขายให้ก็ ลองมาใส่กินเออกลิ่นหอมนะคะนี่เป็นบักแตงสีขาวๆแบบนี้ก็เห็นบ่คะ นะคะ อยากได้เครื่องสีข้าวก็สั่งได้เด้อค่ะอยากได้บักแตงบ่ได้สั่งบ่ได้ขายให้เด้อค่ะปลูกไว้กินเองนี่ค่ะ นี่ สุดยอดเลยนะคะ ถือว่าสุดยอดของตัวเองนะคะสามารถปลูกบักแตง ในบริเวณที่ถือว่าแสงน้อยๆนะคะได้กินเรียบร้อยนะคะ สำหรับเครื่องสีข้าวก็ขายคือเก่าอยู่เด้อค่ะเครื่องสีข้าวเครื่องซับหญ้านะคะก็ขายคือเก่าอยู่สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะที่เอฟบ่ทันเฮ็ดคลิปเพราะว่าบริษัทบ่คันได้เปิดนะคะสิเปิดอีกเทื่อนึงก็คือวันที่ห้ามกรานะคะ โซนนี่ก็ปลูกค่ะปลูกบักพริกบ้านเฮานี่ล่ะ นี่ กำลังซ่อมดอกก็มีค่ะ อ่านี่ แปลว่าปลูกไว้เพื่อบ่ให้ต้องตัวเองต้องไปกิน อาหารที่มีสารเคมีหรือสารพิษจากยาฆ่าแมลงนะคะ นี่ปลูกอันนี้ปลูกไว้ใกล้หม้องล้างจานนะคะ นี่ล่ะค่ะอ่าโอเคเรียบร้อยพามาชมสวนให้เป็นการผ่อนคลายสบายอกสบายใจนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะสั่งซื้อเครื่องสีข้าวก็ตามที่เอแจ้งไปนะคะสามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า สามสองเก้าหกหก นะคะ หรือจะติดต่อทาง Line สุรภา underscore house นะคะ หรือจะเป็น Facebook เอสุรภาก็ได้นะคะ ขึ้นกับว่าไผสิสนใจติดต่อทางใด ผู้มือนี้ก็มีการจัดส่งออกประเทศนอกนะคะ นั่นก็คือประเทศเพื่อนบ้านของเฮาประเทศลาวค่ะนะคะสำหรับลูกค้าท่านใด ที่สนใจเครื่องสีข้าวอุปกรณ์การเกษตรค่ะ บริษัทไทยท๊อปเอเป็นตัวแทนจำหน่ายเองโดยตรงนะคะ เครื่องมีรับประกัน สอง ปี ส่วนมอเตอร์รับประกัน หนึ่ง ปี ส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศค่ะบ่ต้องห่วงเรื่องบริการหลังการขายนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ เอกสิขอกล่าวคำว่าลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจและติดตามเอมาโดยตลอดค่ะ สำหรับมื้อนี้เอขอลาไปก่อนค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทุกคลิปให้เอที่ช่องสุรภาชาแนลนำเด้อค่ะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ